ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะมาติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างสนามฟุตซอลอารีนาที่หนองจอกนะคะแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะแต่ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ผู้ว่ากทมเองก็มั่นใจเต็มร้อยค่ะว่าสนามฟุตซอลหนองจอกจะพร้อมทดสอบนะคะในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ค่ะไปติดตามในช่วงแกะรอย 1,095 วันกับผู้ว่ากทมค่ะ ค่ะวันนี้ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เปิดเผยภายหลังจากการลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างสนามบางกอกฟุตซอลอารีนาหนองจอกนะคะว่าการลงพื้นที่ในวันนี้เพื่อติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างสนามฟุตซอลซึ่งขณะนี้นะคะ เกือบจะเสร็จ 100% พูดอย่างนั้นก็ว่าได้เพราะว่าเหลือการเก็บรายละเอียดนะคะในจุดเล็กจุดน้อยเท่านั้นค่ะคุณจิรวรรณคะ
ค่ะตอนเช้าคือหลังจากช่วงที่มีปัญหาเรื่องของพื้นปูสนามผู้ว่ากทมนะคะได้ติดตามความคืบหน้าในช่วงเย็นๆแล้วก็พักค้างคืนใช้เวลาอยู่ที่สนามฟุตซอลหลายชั่วโมงหลายวันแล้วนะคะแล้วท่านผู้ว่าก็บอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ติดตามล่าสุดนะคะเข้ามาดูก็พบว่าตอนนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนอย่างเช่นที่เสาหลักค้ำยันโครงหลังคาทั้ง4ต้นตอนนี้ก็ถอดออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถนำเศษวัสดุและอุปกรณ์การก่อสร้างออกจากด้านในสนามเพื่อเริ่มทำความสะอาดแล้วค่ะส่วนการติดตั้งเก้าอี้เครื่องเสียงระบบไฟก็จะแล้วเสร็จในวันพรุ่งนี้ด้วยซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะที่ท่านผู้ว่าบอกเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ
27 ตุลาคมพื้นสนามนะคะจะส่งมาจากฮ่องกงถึงประเทศไทยค่ะ
ค่ะ ก็มั่นใจค่ะว่าจะสามารถที่จะพร้อมทดสอบสนามตามกำหนดการที่ยืนยันกับทางฟีฟ่านะคะที่ทางผู้บริหารกทมก็จะทดสอบแข่งขันเนี่ยลงไป อุ่นเครื่องนะคะฟาดแข้งกับทีมสื่อมวลชนด้วยนะคะในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ก็โดยเป็นการจัดแข่งขันเพื่อเป็นการยืนยันถึงมาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็ประสิทธิภาพของสนามฟุตซอลนะคะบางกอกอารีนานะคะหนองจอกที่ทางกทมเป็นคนสร้างนะคะ นอกจากนี้ทางท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าต้องขอความร่วมมือไปยังสื่อมวลชนด้วยในการเสนอภาพในการก่อสร้างอยากให้เป็นภาพปัจจุบันนะคะไม่อยากให้เป็นภาพเก่าเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยผ่านไปแค่วันเดียวคุณจิรวรรณคืบหน้าไปเยอะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เราก็เกือบจะใกล้เคียงปัจจุบันนะคะคุณนยา
ค่ะเพราะเราเกาะติดทุกวัน
ถูกต้องค่ะเราเกาะติดทุกวันนะคะก็
ค่ะ
ทางท่านผู้ว่าเนี่ยคงอาจจะเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพมันอาจจะ ไม่เป็นไปตามภาพปัจจุบันหลายๆสื่อเหมือนกันนะคะก็เลยอยากจะให้ไม่ควรนำภาพเก่าที่ถ่ายไว้แล้วหลายวันมานำเสนอเพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้องแต่ว่าประชาชนถ้าอยากจะติดตามนะคะความคืบหน้าล่าสุดของทางสนามฟุตซอลอารีนาหนองจอกนี้นะคะสามารถเข้าไปชมการก่อสร้างสนามได้นะคะแบบสดๆเลยที่ทาง
ค่ะ
เว็บไซต์ www.bmafutsal2012.com นะคะอันนี้สามารถดูภาพ
ค่ะ
สดๆได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ดูไปก็ให้กำลังใจกันนะคะนาทีนี้กำลังใจสำคัญนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วค่ะคุณจิรวรรณท่านผู้ชมเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยเรานะคะสนามแห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยก็มีอุปสรรคอยู่บ้างสำหรับกรุงเทพมหานครอย่างเรื่องของพื้นสนามคุณจิรวรรณที่เราทราบกันดีว่าขลุกขลักอยู่นิดหน่อยมาช้ากว่ากำหนดการเดิมที่บอกว่าเดิมทีเดียวก็จะมาถึงสักวันที่
ค่ะ
26 ก็คือวันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าท่านผู้ว่าหรือว่าท่านอื่นๆที่ให้สัมภาษณ์กับทาง ช่องของเราเนี่ยก็จะบอกแค่ว่าติดปัญหาบางประการ
ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัย
ค่ะคืออะไร
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยติดปัญหาเรื่องของอะไรทำไมค้างอยู่ที่ศุลกากรของจีนนานจังมีปัญหาอะไรหรือเปล่าซึ่ง
ค่ะ
ทางผู้บริหารเนี่ยเวลาให้ข่าวยังไม่เคยพูดจาแบบชัดเจนนะคะแต่ว่าเราไปสืบทราบมาค่ะคุณนยา
ค่ะ
ทางแหล่งข่าวของกรุงเทพมหานครเขามีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่า ความล่าช้าที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องการเมืองหรือเปล่ามีคนทำให้มีความล่าช้าหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะจากแหล่งข่าวจากทางกทมเขามีการวิเคราะห์แล้วก็ตั้งข้อสังเกตถึงความล่าช้าของพื้นผิวสนามฟุตซอลโดยระบุขั้นตอนในการสั่งนำเข้าเริ่มจากบริษัทผู้รับเหมาที่กทมว่าจ้างก็คือบริษัท EMC นะคะได้ว่าจ้างบริษัท Civil Master ซึ่งเป็นผู้นำเข้าพื้นผิวสนามซึ่งมีการสั่งสินค้าสำเร็จรูปมาจากสหรัฐอเมริกาจำนวน2ล็อตต้องแยกอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ล็อตแรกจะส่งพื้นสนามมาติดตั้งที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากอันนั้นเป็นพื้นที่หนึ่งพิธีเปิด
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ อีกล็อตหนึ่ง
อีกล็อตหนึ่งนะคะก็จะส่งให้สนาม Bangkok Futsal Arena ที่หนองจอกเนี่ยแหละค่ะก็แยกกันนะคะแยกกันส่งมาแต่ว่า
ค่ะ
สินค้าของ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากที่ส่งมาที่อินดอร์เนี่ยส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ
ค่ะ
ก็มาถึง ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่วันส่งมาตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนแล้ว แล้วตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของสนามที่ส่งมาให้กรุงเทพมหานครนั่นสิ กลับกลายเป็นว่าจากสหรัฐส่งผ่านไปที่ประเทศจีนตามข้อมูลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปที่ประเทศจีนแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการสำแดงสินค้าไม่ถูกต้องจนเป็นเหตุให้การจัดส่งนั้นล่าช้าอย่างที่เป็นข่าวนั่นเองนะคะ
อ๋อคุณจิรวรรณกำลังจะบอกว่าแหล่งข่าวจากกทมเนี่ยเขาวิเคราะห์กันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าถ้าเทียบกันความน่าจะเป็นคือเทียบกันมันมีสิ่งที่เทียบไปเห็นก็คือว่าล็อตแรกของพื้นสนามเนี่ยมาถึงแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่ติดตั้งที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากทำไมมาถึงได้เร็วกว่าล่ะนะคะเหมือนกับเมื่อไปดูว่า
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งเนี่ยกับล่าช้าทีนี้เมื่อไปดูข้อมูลแล้วเนี่ย จุดที่มาถึงล็อตแรกเนี่ยนะคะที่สินค้าเนี่ยส่งมาจากสหรัฐอเมริกานะคะตั้งแต่ 28 กันยาเนี่ยนะคะตรงมาจากสหรัฐอเมริกาได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมอีกล็อตหนึ่งล็อตที่จะต้องมาปูที่ Bangkok Futsal Arena หนองจอกไปแวะทำไมประเทศจีน
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ทางบริษัท Civil Master เนี่ยนะคะที่เป็นคนสั่งนำเข้าก็บอกทางกรุงเทพมหานครว่า สนามพื้นสนามที่จะส่งมาให้กรุงเทพมหานครเนี่ยจะส่งมาราวๆเดือนสิงหาคมซึ่งก็หลังจาก 28 กันยายน
ค่ะ
ที่ส่งมาให้อินดอร์สเตเดียมหัวหมากอยู่แล้วนะคะทีนี้ทางกรุงเทพมหานครเลยไปตรวจสอบข้อมูลในเชิงลึกค่ะ
ค่ะ
ก็ไปพบว่าบริษัท Civil Master ที่เป็น ผู้นำเข้าเนี่ยนะคะทำหน้าที่นำเข้าพื้นสนามฟุตซอลเนี่ยปรากฏว่าผู้บริหาร ของบริษัทแห่งนี้นะคะมีความใกล้ชิดกับรัฐมนตรีรายหนึ่งในรัฐบาลด้วย
ค่ะ
ค่ะเลยอาจจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือว่ามีความพยายามดึงเรื่องไม่ให้พื้นสนามส่งมาถึงกรุงเทพมหานครตามกำหนดหรือไม่
ค่ะอันนี้เป็นมุมท่านผู้ชมคะนี่เป็นมุมของทางกทมเขานะคะตั้งข้อสังเกตแบบนี้ซึ่งมีสิทธิ์ที่อาจจะคิดว่าจะเป็นแบบนี้ได้อันนี้ในมุมของกทมที่เขาคิดนะคะเพราะเป็นการไปตรวจสอบไปเช็คข้อมูลนะนี้ก็เป็นมุมหนึ่งแต่ว่าทีมงานรายการพระนครร้อนใจของเราเองนะคะก็พยายามจะติดต่อบริษัทนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
Civil Master เหมือนกันนะคะเข้าไปดูซิว่าเอ๊ะตกลงมีข้อเท็จจริงอย่างไรติดปัญหาเรื่องของการสำแดงสินค้าหรือใบนำเข้าสินค้าไปติดอยู่ที่จีนตามที่เขามีการตั้งข้อสังเกตหรือไม่เพื่อให้เป็นธรรมทุกฝ่ายนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าทีมงานพระนครร้อนใจของเราเนี่ยพยายามติดต่อไปแล้วคุณจิรวรรณคะก็ยังไม่สามารถให้คำตอบเรื่องนี้ได้นะคะติดต่อไม่ได้
ค่ะทางผู้บริหารเนี่ยยังไม่มีใคร
ค่ะ
ที่จะให้ข้อมูลได้นะคะก็มีเพียงเจ้าหน้าที่นะคะที่เราติดต่อไปแล้วก็ทราบเพียงข้อมูลคร่าวๆว่า ทราบว่ามีปัญหาอยู่ที่ประเทศจีนนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราคงต้องรอดูค่ะว่าที่ท่านผู้ว่าบอกว่าติดต่อประสานผ่านทางกงสุลประเทศจีนเนี่ยให้ส่งพื้นสนามจากจีนไปที่ฮ่องกงเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยมี
ค่ะ
เที่ยวบินที่มันมากหน่อยนะคะแล้วก็ส่งมาถึงกรุงเทพเนี่ยคาดว่าจะมาถึงวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดมาถึงก็ใช้เวลาในการติดตั้ง4ชั่วโมง
เที่ยวบินเยอะหน่อย ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เหมือนเขาก็ต้องเตรียมแผนนะเป็นแผน2ว่า มาถึงปุ๊บเนี่ยจะช้าจะเร็วยังไงต้องรีบทำให้ได้เสร็จภายใน 4 ชั่วโมงเพราะว่าถ้ามาถึงพรุ่งนี้27
ค่ะ
ตุลาคม
ค่ะ
มีเวลาอีก
2 วัน 3วันจะ 30
2-3 วัน 3 วัน 30นั้นแข่งขันทดสอบระบบ
ค่ะ ค่ะ
นะช้ากว่านั้นไม่ได้แล้ว นะต้องรอดูพรุ่งนี้อีกครั้งนะคะ
ค่ะแล้ววันที่
ซึ่ง ค่ะ
29 คือวันจันทร์ที่ 29 ตุลาคมทางฟีฟ่า ก็จะพิจารณาด้วยว่าจะใช้สนามแบงคอกฟุตซอลอารีนาหนองจอกนี้ใช้ในการแข่งขันในรอบใดบ้าง
โอ้โหคือชี้ชะตาเลยแหละ
ใช่ค่ะเลื่อนจากเมื่อวานนี้
ค่ะ
มาเป็นจันทร์ที่ 29 นะคะในการชี้ชะตาสนามแบงคอกฟุตซอลอารีนาหนองจอกแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะคะเรียกว่าเกือบทุกท่านเลยนะคะตั้งแต่ท่านผู้ว่ากทมรองผู้ว่ากทมมาจนกระทั่งทุกฝ่ายทุกคนก็จดจ้องนะคะมุ่งมั่นไปที่การต้องทำให้เสร็จตามเป้าหมายนี้นะคะ
ค่ะ เราเองก็ลุ้นไปด้วยเหมือนกันนะคะรายงานข่าวทุกวันเนี่ยนะคะว่าสนามแห่งนี้จะเสร็จทันตามกำหนดหรือไม่แต่ว่าที่แน่ๆนะคะตอนนี้กรุงเทพมหานครเขาก็เตรียมพร้อมทั้งเรื่องการประชาสัมพันธ์ถึงแม้จะไม่ได้เป็นหน่วยงานหลักในการ
ใช่ค่ะ
จัดประชาสัมพันธ์การแข่งขันก็ตามนะคะแต่ว่าก็มีการจัดนัดกระชับมิตรไปแล้วก็เสร็จสิ้นการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วรวมถึงการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางด้วยค่ะคุณนยา
ค่ะ ใช่ค่ะมีหลายจุดอย่างที่ท่านผู้ชมดูที่หน้าจอในขณะนี้แล้วก็บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หลายจุดก็คือที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะเดอะมอลล์บางกะปิสถานีรถไฟลาดกระบังนะคะหรือว่าใครเอารถยนต์ส่วนตัวไปเองนะไปจอดใต้เขาก็มี ที่จอดให้รอบสนามนะคะอย่างที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครสวนสาธารณะหนองจอกตลาดเชื่อมสัมพันธ์มีเตรียมเอาไว้ ให้สำหรับจอดรถเพียงพอแน่นอน
ค่ะและนี่ก็เป็นโบรชัวร์นะคะแผ่นพับที่กรุงเทพมหานครนั้นได้ แจกสำหรับ 50 เขตนะคะเป็นการ ประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ที่กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการมาแล้วก็มีการแจกจ่ายไปตามสำนักงานเขตทั้ง
ค่ะ
50 เขตนะคะก็จะบอกถึงความภาคภูมิใจของกรุงเทพมหานครในการเป็นเมืองเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตซอลโลก 2012 ครั้งนี้ค่ะแล้วก็บอกถึงความเป็นมาต่างๆด้วยนะคะคุณนยา
ค่ะ
แข่งขันที่ใดมาแล้วบ้างนะคะซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะคะที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะโบรชัวร์นี้นะคะบอกรายละเอียดหลายอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการบอกหมดเลยเส้นทาง ต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งที่บอกไปจนถึงนี่เลยค่ะไปสถานท่องเที่ยวในกรุงเทพในพระนครของเรานะคะ
สถานที่ท่องเที่ยว ค่ะ
จริงๆน่าจะเขามีในส่วนของภาษาอังกฤษน่าจะแจกนักท่องเที่ยวที่มาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีข้อมูลสำหรับท่านผู้ชมที่รอที่จะเข้าไปลุ้นนะคะการแข่งขันฟาดแข่งครั้งนี้นะคะ มีข้อมูลมาฝากเบื้องต้นเลยนะคะจะได้เตรียมเงินในกระเป๋าไปดูได้นะคะประเภทของบัตรค่ะมีตั้งแต่รอบคัดเลือก
ค่ะ
1-9 พฤศจิกายนนะคะ300 บาทนะคะแล้วก็รอบ 16 ทีมสุดท้ายประเภทที่1นี่ก็500 บาทแมตช์เปิดสนาม 1 พฤศจิกายนนะคะ900 บาทค่ะแล้วก็รวมถึงรอบรองชนะเลิศ
ค่ะ
16 พฤศจิกายน รอบชิงชนะเลิศ 18 พฤศจิกายนมีลำดับ นะคะราคาตั้งแต่ 900 บาท 600 บาท 300 บาทค่ะ